มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่จังหวัดกระบี่นะออกมาโวยโรงพยาบาลนะฮะ
อืม
จ่ายยาผิดครับแล้วผิดแบบผิดมหันต์เลยคุณผู้ชมครับคือยาเนี่ยขวดมันแปะว่าแคลเซียม
อา ค่ะ
นะคุณแม่ก็บอกอ่ะแคลเซียมใช่ไหม
ก็กินได้
ก็กินได้สิปรากฏเทออกมาลูกกินเข้าไปคำแรกยังโอเค
อืม
กินเข้าไปคำที่สองไม่ยอมกินแล้วลูกงอแง
อืม
เรียกพ่อพ่อมาดูหน่อยสิพ่อมาชิมหน่อยพ่อบอกเฮ้ยนี่มันคาลาไมน์นะ
ยา อาแก้คัน
คาลาไมน์แก้คันน่ะ มันไม่ใช่ยากินนะคุณผู้ชม
มันยาใช้ภายนอก
ใช่ครับแล้วคุณแม่เนี่ยเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษไง เขาก็ไม่เห็นเห็นแต่ภาษาไทยที่เขียนว่าแคลเซียมเนี่ยยาขวดนี้คุณผู้ชมครับเรื่องนี้คุณคณิษฐาอายุ
อืม
24 ปีครับแม่ของเด็กเอามาโพสต์ไว้ครับมีภาพขวดยามีภาพลูกที่นอนรักษาตัวอยู่นะฮะแล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยคนนี้แล้วน้องอายุแค่1 เดือน 12 วันคุณผู้ชมน้องไม่สบายครับเป็นไวรัสผิวหนัง หมอก็เลยให้นอนโรงพยาบาล3 คืน 4 วัน แล้วก็ให้กลับบ้าน หมอก็ให้ยามากิน ข้างขวดสลากโรงพยาบาลเขียนว่าแคลเซียม ป้อนให้ลูกกิน นี่แต่ลูกเนี่ยมีอาการท้องเสียอาเจียนให้พ่อเด็กลองชิมลองหาข้อมูลเพราะว่าที่สลากเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาไม่รู้ภาษาอังกฤษกันเขารู้แต่ภาษาไทยแล้วภาษาไทยดันเขียนแคลเซียมพ่อบอกเฮ้ยนี่มันคาลาไมน์เอาไว้ใช้ทาแก้คันภายนอก
ค่ะ เออแต่ว่าก็น่าสงสัยตรงที่น้องป่วยด้วยไวรัสผิวหนังแต่คุณหมอทำไมถึงจ่ายแคลเซียม
คุณผู้ชม ใช่ไหมฮะ
เออ
นี่ไงแต่ด้วยความที่ประชาชนหรือว่าคนธรรมดาเนี่ย
แคลเซียมมันเรื่องกระดูก เราก็ไม่รู้นะ
เขาก็จะเชื่อคุณหมอไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะเพราะว่าเราไปโรงพยาบาลมา
อืมๆใช่ๆ ค่ะ
ทีมข่าวของเราครับลงพื้นที่ไปคุยกับแม่ของน้องครับอยู่ที่คลองท่อมครับ คุณแม่ครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนพาลูกชายไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจำอำเภอครับเพื่อตรวจสุขภาพเด็กแรกเกิดแต่หมอบอกว่าน้องมีอาการเป็นไข้ให้นอนโรงพยาบาลถึง2 ธันวาคมจากนั้นหมอให้กลับบ้านให้ยามากินก็ดูแลตามปกติครับเอายาที่โรงพยาบาลจ่ายให้เป็นยาน้ำแบบขวดมาป้อนให้ลูกปรากฏยามีฉลากเป็นภาษาอังกฤษแต่อีกด้านเป็นภาษาไทยและอีกด้านที่เป็นภาษาไทยเนี่ยเขาเขียนว่าไงรู้ไหมฮะ เขียนว่ายานี้คือแคลเซียมให้กินครั้งละ1 เม็ด หรือ 1 ซีซี
อืม อืม
คุณแม่ก็เข้าใจว่าอ๋อหรือ1 ซีซี
ค่ะ
ก็เลยเอายาเนี่ยใส่หลอดป้อนให้ลูก1 ซีซีแต่ว่าป้อน2 ครั้งครั้งแรกลูกกินปกติครั้งที่2ลูกไม่กินแล้วร้องไห้งองแงเรียกสามีมาชิมเรียกเพื่อนบ้านที่รู้ภาษาอังกฤษมาอ่าน คาลาไมน์ ยาใช้ภายนอกจากนั้นลูกอาการหนักเลยครับอาเจียนท้องเสียพาไปโรงพยาบาลเดิมก่อนเชื่อไหมฮะหมอให้นอนอยู่6 คืนน่ะ
โอ้โฮ
6 คืนที่โรงพยาบาลอาการไม่ดีขึ้นก็เลยถามตกลงลูกฉันเป็นอะไร เพราะว่าโรงพยาบาลไม่ยอมบอกว่าน้องอาการไม่หนักแล้วไม่เกี่ยวกับคาลาไมน์ที่กินไปขอโทษนะฮะอาการไม่หนักนอน6 คืน ถ้าหนักนี่ต้องนอนกี่คืนฮะ
ค่ะ
ปรากฏพอ7 ธันวาคมลูกอาการไม่ดีขึ้นครับน้าสาวของเธอไปโวยเลยพอแล้วไม่รักษาแล้วโรง
อืม
พยาบาลนี้ ขอย้ายไปโรงพยาบาลจังหวัดก็นอนไปถึง11ธันวาคมหมอให้น้องกลับบ้านให้ใบรับรองแพทย์ เด็กมีอาการผิวหนังอักเสบบริเวณถุงอัณฑะ ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าคงไม่เป็นอะไรแล้วกลับมาบ้าน2วันน้องถ่ายเหลวครับ14ธันวาคมหมอนัดมาตรวจก็นอนโรงพยาบาลอีกจนถึง21ธันวาคมน้องอยู่
อืม
ICU
อ้าว
นี่ฮะโอ้โหอยากจะถามโรงพยาบาลแรกเลย บอกอาการไม่หนักไม่เกี่ยวกับคาลาไมน์คุณแม่บอกว่าโอ้โหคือกลัวเหลือเกินน่ะลูกอยู่ ICU อ่ะจะทำยังไงดีเธอไม่มีเงินแล้วนะ จะไปรักษาโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วนะแต่โรงพยาบาลก็ยังยืนยันว่ารักษาได้แม่ไม่รู้จะทำยังไงฮะเอามาโพสต์ขอความช่วยเหลือส่วนสาเหตุที่ลูกอาการหนักคุณแม่เขาเชื่อว่า น่าจะเกิดจากคาลาไมน์ที่กินไปแต่คุณผู้ชมโรงพยาบาล2แห่งปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวนะฮะ แล้วตอนที่ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่2เนี่ยโรงพยาบาลแรกโอนเงินมาให้ 70,000 แล้วให้เงินติดตัวมาอีก 5,000 แม่บอกอ้าว
อืม
ไหนบอกอาการไม่หนักไหนบอกรักษาได้ไหนบอกไม่เกี่ยวกับคาลาไมน์แล้ว 75,000 นี่คืออะไรฟังกันหน่อยครับ
ผิดพลาดมากค่ะ แล้วก็สะเพร่ามาก
อืม
คือไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับตัวเองและกับครอบครัวตัวเองนะผิดพลาดมาจากการห้องจ่ายยาค่ะ คือเภสัชอะค่ะ
อืม
คือต้องตรวจสอบให้ดีมากกว่านี้ไหม
เราเชื่อว่าอาการน้องที่หนักนะทุกวันนี้เป็นเพราะกินคาลาไมด์รอบนั้น
ใช่ค่ะต้องเป็นปานนั้นแหละเพราะว่าน้องไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรนอกจากนมกับน้ำ
เนี่ยฮะคือครอบครัวก็คาใจเป็นเราเราก็คาใจแหละฮะเพราะว่าอย่างอื่นเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วตอนแรกอาการตอนแรกอย่าลืมนะผิวหนังอักเสบ
ใช่ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับอาเจียนไม่ได้เกี่ยวกับอะไรข้างในแต่พอกินคาลาไมน์เข้าไปน้องกลายเป็นอาการแบบนี้
มันกินไม่ได้ไง
ใช่ไหม
และอย่างไม่ว่าอาการปัจจุบันของน้องจะเกี่ยวข้องกับการกินคารามายหรือไม่ก็ตาม
เนี่ย
แล้วการจ่ายคารามายโดยปิดฉลากว่ามันคือแคลเซียมอ่ะอันนี้ก็ต้องแยกนะต้องตรวจสอบว่ามันเป็นความผิดพลาดแล้วทำยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีก
นะ ถูกต้องฮะ
ใช่ไหมคะอ่ะขอให้น้องหายไวๆนะคะ
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้